กันที่เรื่องของโคกหนองนาโมเดลกันหน่อยคุณผู้ชม ที่แม้ว่าหลายพื้นที่อาจจะเจอกับปัญหาชาวบ้านเขาขอยกเลิกโครงการ หรือปัญหาการใช้ที่ดินบ้าง แต่จากการที่คุณไพฑูรย์ ธุรพันธ์ไปตรวจสอบที่จังหวัดสุรินทร์กลับพบว่าที่นี่กลับมีเกษตรกรจำนวนมากเข้าร่วมโครงการครับ พวกเขาบอกว่าเขาหวังจะให้กสิกรรมธรรมชาติเนี่ยสร้างความมั่นคงทางอาหารในอนาคตได้ ขณะที่ภาพรวมการทำงานในช่วงนี้ก็ต้องมีการปรับพื้นที่ในช่วงหน้าฝนครับทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องตรวจสอบการใช้งบประมาณให้คุ้มค่าที่สุดด้วยครับ
ภาพมุมสูงเผยให้เห็นแปลงโคกหนองนาขนาด1ไร่ แบบแปลนที่ออกแบบถูกเรียกในชื่อเมล็ดพันธุ์แห่งความหวัง นอกจากความสวยงามของการปรับพื้นที่ตามหลักกสิกรรมธรรมชาติแล้ว โคกหนองนาโมเดลของผลจำปาหวาย คือพื้นที่ผลิตอาหารปลอดภัยตามหลักเกษตรอินทรีย์ที่เขาทำมานานกว่า 10 ปี
ของพ่อบ่มีเครื่องปั่นเฮาก็
เขาเริ่มทำปุ๋ยจากผักตบชวาและน้ำหมักจุลินทรีย์ เพื่อนำไปปรับปรุงดินที่ขุดใหม่ หลังการขุดปรับพื้นที่เพียง 6 เดือน พืชผักต้นไม้และนาข้าวเริ่มงอกงาม ทำให้มีผู้สนใจมาเรียนรู้การทำโคกหนองนา เขาจึงได้ทำหน้าที่ครูถ่ายทอดการทำเกษตรจากประสบการณ์จริง
สำคัญที่สุดก็คือการพัฒนาดินนะครับ ถ้าดินดี โรคต่างๆก็บ่มีนะครับ จากที่เราเคยใส่สารเคมีฉีด จังมันมีแมลงมากัดใบหญ้าใบหยังจังซี่ใบเขาใบหยังจังซี่เราก็ใส่ อินทรีย์อย่างเดียว ถ้าดินดีมันก็บ่มานะครับ
ความสำเร็จของแปลงโคกหนองนาโมเดลที่กลายเป็นศูนย์เรียนรู้ของเกษตรกร ทำให้ตำบลหนองบัวบาน อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ มีผู้สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการนี้เพิ่ม หลังก่อนหน้านี้มีเกษตรกรในจังหวัดอื่นๆ ขอยกเลิกโครงการ หรือมีข้อจำกัดปัญหาการใช้ที่ดิน ทำให้โครงการส่วนหนึ่งถูกนำมาให้เกษตรกรในจังหวัดสุรินทร์โดยเฉพาะที่อำเภอรัตนบุรี มีเกษตรกรรายใหม่อีก 76 คนที่สมัครเข้าร่วมโครงการ
ฉันขอเป็นคนแรกเลยค่ะที่จะขุด คือถ้าข้าวกิโล20หรือ25 บาท ค่อยสต็อกค่ะ ถ้าใครไม่พร้อมก็ให้ขุดทีหลังนะคะ
เกษตรกรหลายคนยืนยันว่าพวกเขาพร้อมจะเข้าร่วมโครงการแม้ต้องขุดต้นข้าวที่ปลูกไว้เพื่อทำโคกหนองนาในช่วงปลายฤดูฝนก็ตาม ขณะที่ระยะเวลาการดำเนินโครงการที่สั้น และมีเวลาขุดเพียง 2 เดือนเศษทำให้ในอำเภอรัตนบุรีจัดประชุมสร้างความเข้าใจ และเชิญหน่วยงานภาครัฐ โดยเฉพาะฝ่ายตรวจสอบทั้งเจ้าหน้าที่ปปท.เขต 3 และปปช.จังหวัดสุรินทร์ร่วมชี้แจงแนวทางการดำเนินโครงการ เพื่อให้การใช้งบประมาณเป็นไปอย่างคุ้มค่า
เบื้องต้นก็วันนี้ก็มี การมอบนโยบายก็เชิญทางปปชและปปทเขต3นะครับเข้าร่วมสังเกตการณ์และให้คำแนะนำในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างครับ ในหลักการสำคัญของเราก็คือการถ่วงดุลการทำงาน โดยการผู้จัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเราจะเอาหน่วยงานอื่นๆภายนอกนะครับเข้ามาร่วมรับผิดชอบ ทั้งเกษตรอำเภอทั้งปลัดอำเภอด้วยนะครับรวมถึงเอาทางเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการเองเข้ามาเป็นกรรมการในการตรวจรับงาน เพื่อให้เกิดความพึงพอใจและเป็นไปตามมาตรฐานสูงสุดครับ
ซึ่งแต่ละพื้นที่ มันแตกต่างกันไม่เหมือนกัน
ด้านพันตำรวจโทธนงเพิ่มพูนผู้อำนวยการสำนักงานปปท.เขต 3 ได้ชี้แจงถึงความสำคัญที่ทุกฝ่ายต้องร่วมตรวจสอบให้โครงการโคกหนองนาโมเดลดำเนินการอย่างโปร่งใส โดยเฉพาะขบวนการจัดซื้อจัดจ้างที่อาจเกิดการทุจริต หรือเอื้อประโยชน์ให้กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ที่สำคัญโครงการนี้เป็นการใช้งบประมาณจากพรก.เงินกู้ ซึ่งทำให้ประชาชนทุกคนเป็นหนี้ ไพฑูรย์ ธุรพันธ์ ThaiPBS รายงาน